นี่ไอ้แป๊ะถือเนี่ยถือแล้วมันจะ
อ้าว
โอ้โหเสียดาย
โอ้ ล่วงหมดล่วงหมด
ล่วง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 
ล่วงเก็บได้เลย
อืม มันแข็งเนี่ย
กลับกลับ ไปที่ก่อน
นี่ยอดครับยอดนี่ยอดนี่มือร้ายเลย
เด็ด
กดเดี๋ยวผมจะลงคลิปน้ยอดแล้วนะเต้นดึงดังอยู่เมื่อคืนยังไม่ลงครับตอนนี้เดี๋ยวลงให้ดูกันครับเต้นสวยมาก เต้นได้ประทับใจมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะ อืมมีผาลำ
ถูกแล้ว
โอ้ ขาต้นอันนั้นขาต้น
อืม
เละแล้วนะ
เนี่ยครับ
นี่นะ
ได้เลย นี่ก็จะถูกหัวเหลือง
แล้วแก้วขมิ้น
ไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่เอา
กัดเลย
อันนั้นไม่ใช่ของเรานะแต่ขอหน่อย ชอบเลย
อะไร
ของเราไม่อร่อยครับ
ฟ้าลั่นหรือว่าแก้วขมิ้นเหมือนกันแก้วขมิ้นนะ
ต้องลงไปพิสูจน์ครับ
บอกแนะนำเลยแต่ว่าเปิดให้รู้จัก
สักลูกไหมพี่
มันแก้วขมิ้นเปรี้ยว
เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยว ปลาปลาปลาออกไปจะไปยุ่งกับเขา เอาเราวะเอาเราตรงนี้
แม่เขาก็ซื้อหมดเลย ไม่ขาย
สุกมากเลยเนี่ย
ได้เท่าไหร่แม่อย่างเงี้ย ไร่หนึ่ง
แม่ซื้อมาเท่าไหร่ตอนนั้นสามพัน อ๋อแสนห้า
สวัสดีครับพี่เดน
ตอนนี้สามแสนแล้ว
สองพันไร่นี่นะ โอ้ห้า
บอก ที่ไม่มีอะไรมาเลยนะ เอามาจับทุกหินทรายนี่ จับตรงนี้โอ้โหร่ำรวย
พวกนี้ต้องซื่อสัตย์เนี่ยแผ่นดินทำอะไร
เราต้องคืนให้ บอกแม่พ่อเขาทำบุญเยอะ
อันนี้บ้านบ้านเรือนแพเหรอครับแม่
อ่ะเขาไว้ตกปลาตกแล้วเน็กเขาก็มาเนี่ยมาตกปลาแล้วมัน มากินเนี่ย
ใครนะ
มองหน้าตกแล้วก็ปล่อยมองหน้า
ตกก็ปล่อย
เนี่ยบ้านเรือนแพ
มีแอร์ด้วยพี่
ใช่ สบายมานอนแม่บอกมานอนมาตกปลาเนี่ยใครละใครละที่ดาราที่ไฟงามอ่ะ
ใครนะพ่อพ่อ
นามสกุล
เขาก็ถามว่าใครที่เป็นดารานามสกุลทิวไผ่งาม
นัด นัดที่ไผ่งาม
ทิวทิวไผ่งาม
อ๋อ
เอ เอฟ เอ เอฟ
เออนั่นแหละ
ทำมาตกนี่
ก็มาชุดเดียวกันกับลูกชายคนเล็ก
อ๋อเพื่อน
เพื่อนกัน คุณเขาถึงกันหมดแล้วลูก แม่ ปลัด ปลัดจังหวัด จังหวัดจันทบุรี ยัง เกษียณแล้วตอนนี้นะขึ้นขึ้นเครื่องบิน ไอ้ขับรถมา ไอ้ที่สุวรรณภูมิ
มาตกปลา
แล้วมาขึ้นเครื่องบินไปตัง
อ๋อ
ไปลงหาดใหญ่ไปตกปลากัน
สนุกพวกนี้เรามันเป็นเกมกีฬานะตกปลาตกอะไรกัน
แต่เขามีเรือเล็ก
อยากกินอยากกินก็กินไม่อยากกินก็ปล่อยฝรั่ง
ซัดกันมาจากกำแพงเพชรนะฮะ
รู้ว่าโอเคเขาทำสำเร็จแล้ว
แต่ว่าเนี่ย
ประมาณ เที่ยงครึ่ง
ตอนนี้อยากกิน
เที่ยงกว่า
ใช่ไหม
ซ้ายเลี้ยวซ้าย ไปเข้าบ้านดีกว่า
จะได้ไม่อ้อม
เดี๋ยวฝนตก
ระวังใบ
พ่อ
มันแหลม
กลายเป็นคน
มีอายุไปแล้วงงงไปเลย ที่ว่าดูตัดมา
นี่ต้นอินทผลัมนะกำลังห่อฮะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด
ระวังใบ
อยู่อีกสักยี่สิบปี
ฮะ
ไปถึงร้อยพ่อ
แม่เขา
ถึงร้อยเลยเหรอ
แม่เขาต้องหาฟืนเติมให้พ่อตลอด
เติมไฟนะ
ใช่
เติมไฟตลอดเนี่ย
อยู่ให้เป็นความสุขของลูกๆไง
อยู่อย่างว่า เห็นเห็นทำบุญเมื่อกี้แล้วยัง
แม่
แม่แม่เนี่ยตังใส่ทองไว้หมื่นเนี่ยว่าเดี๋ยวจะให้ลูกว่าจะไปทำอะไรกันก็ให้และอันนั้น
เดี๋ยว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 พ่อไปมอบที่บ้านก็ได้
ดูโทรทัศน์แป๊บเดียวเอ้า
มานี่แล้ว
มานี่นะ
เห็นแล้วชอบทำบุญกันเนาะ
แล้วที่น้องสาว
เออโทรหา
น้องสาวแท้ๆผมมาด้วย
พอดีแม่กับพ่อก็ชอบทำบุญอยู่แล้ว ที่วัดเนี่ยมามามาเร็วๆนี้มี
อย่าดึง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 ปล่อยปล่อยเดี๋ยวจับเขาบัตรเอง
ไปดึงก็ปล่อยมันก็เรียบร้อย
แต่นี่ช่วงเหลืองๆเดี๋ยวแม่จะส่งข่าว
เมื่อวันที่
มาได้เลย
พามี
พาเพื่อนๆมา
อ้าวเหรอ ทำบุญให้หลวงพ่อ โอนเพียบเลย ฟรีหมดทุกอย่าง
โอ้คิดถึงจังเลยเนี่ยแม่
นี่จองมาส่งคืนได้ปีเจ็ดศูนย์ปีหน้าไม่ได้ไม่ได้ติดเต็มหมด
สอนรามมาเหรอครับ
จองข้ามปี
ให้หลวงพ่อที่วัด
สอนรามนี่เราที่ว่าดำรงเหลือ
ใช่ครับเราแยกไปแล้วแต่เขาก็ยังดังสอนราม
อันนี้อันนี้อันนี้ก็สีแดงนะแต่ว่า
ไม่มีไม่มีคนนี้เขาก็ติดอยู่แล้ว
ใบแดง
อ๋อเราเกสรมาใส่ใช่ไหมแม่
ซื้อเข้ามา
โลละเท่าไหร่แม่สองหมื่นเท่าไหร่นะ
สองหมื่นห้า
ถ้าจะเอาเกสรสีเหลืองก็เอามาเซลล์สีเหลืองมาโปรยใส่เขาเหรอ
อันนั้นใช้ได้หมด ไอ้เป็นเกสรอินทผลัมอย่างเดียว
บอกผึ้งเนี่ยมันมีมันมีประโยชน์อย่างเงี้ยนะมันจะตอมเกสรเนี่ยมาใส่
มันตัวรอด
มัน
มันกินแล้วมันไปหมดเลย
กินแล้วมาไปหมด
ผสมเลย
ปกติเขาจะใช้ผึ้งใช้แมลงอะไรต่างๆเนี่ยผสม
ผึ้งเดี๋ยวนี้ครบยาก
เนี่ยต้นนี้กี่ปีแล้วแม่
ไม่เหมือนผึ้งสมัยก่อน
เอาเอาเอา
ตลอดเลยผึ้งเดี๋ยวนี้ครบยาก
อันนี้อันนี้
เอาในพวกปลูก
อันนี้ดาฮาน
อันนี้น้องสาวคนสุดท้องครับ เกดมาสวัสดีพ่อแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องสาวคนเล็ก
ก่อนเคยมาแล้ว
ผ่านไปผ่านมาทุกคนแหละแวะได้
ปลายปีมาใหม่นะ
อันนี้หลาน
พี่เกดนะครับ
ผ่านไปผ่านมาแวะแวะได้ดินะที่เนี่ย
ไปขึ้นไปข้างบน
ญาติอยู่นี่
ดาร้านหอย
นี่เขาอยู่
สุโขทัย
เนี่ย เพิ่งผ่านมานะ
ใคร
น้ำท่วมสุโขทัย
เมื่อกี้เหรอ
ดาร้านหอยจังหวัดสุโขทัย
ก็เอาซองยื่นให้ลูกเลยหรือว่ายื่นบนบ้าน
ตอนนี้น้ำท่วมนะครับตอนนี้น้ำท่วมสุโขทัยเลยนะ
เอามาใช้ใช้มารับตังค์รับตังค์ด้วย
โอ้โหแวะมา
ตังค์มารับตอนนี้พี่พ่อก็เห็นว่าเราไปทำบุญกันมานะ
เอาแม่ไปยืนข้างพี่ท็อปแม่ยืนข้างพี่ท็อป
มองให้เราไปทำบุญกันนะครับ
เห็นลูกชอบทำบุญแข่งด้วยนะ
ไปทำอะไรทรายกินซอ ป่าโมก
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
กี่กี่ล้านนะครับ
อืมสองหมื่นบุญกันด้วยนะครับ
บอกไม่ได้เลย
สองหมื่นสองหมื่น
เป็นคนชอบทำบุญเขาบอกว่า
บ่อทรายกินซอง บ่อทรายกินซองมาแม่เข้าบ้านเดี๋ยวฝนตกมาเข้าบ้านเร็ว
นู่นก็
ทำบุญทุก
ก็ชวนปูผ้าอีกอะ
มาเลยเข้าบ้านข้างในบ้านเดี๋ยวลงแอร์เย็น
เกดเขาหนาวกลัวแอร์เย็นไม่เอาผ้าห่มต้องแอร์เย็น
ม่วงอ่ะกินได้หมดเลยนะเจอต้นไหนกินได้หมด
กินได้หมด
พ่อใจดีนะครับ
กินอะไรกินได้เลยสำหรับที่นี่นะ
ที่ไหน
ที่เนี่ยบ่อทรายกิมซอ
กินได้หมดเลยลูก
ที่บ่อทรายกิมซอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
เดินแอมเดินอยู่ข้างในนู่น
ตรงไหนตรงไหน
แอมเดินไปข้างในนู่น
ตามลูกพี่ไปก่อน ผมอยู่กับลูกพี่ ฝาก ของในตะกร้าผมด้วยนะ เขาปลูกแต่อีกเนี่ยอะไรโอ้โหอะไรอะพี่ มะม่วง
มะม่วงอะไรปลูกไอ้ตึกอะไร
ดูมะม่วงดิ อุ้ย อุ้ย มีเสียงกบด้วย โหปลูกเต็มเลยนะ
นี่แก้วผม
ไม่ใช่ครับบ้านคุณแม่กิมซอครับที่ขายอินทผลัมครับ ปักหมุดมาบ้านกิมซอได้เลยครับ นี่ดาราเจ็ดดาราเจ็ดครับนี่คืออะไรครับ ที่ถืออยู่นี่คืออะไรครับ
อินทผลัม
อินทผลัมครับ
โอ้โหนึกอยู่ตั้งนาน <laughs> นี่ดาราเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมที่ผมลงคลิปนะครับ
เลยให้ทั้งให้ทั้งแผงเลย
ขอเขารอพี่บินนะครับวันนี้
ครับผม
รายงานตัวหน่อยรายงานตัวหน่อย
สวัสดีครับผมแอมหทัยราชครับ
อืมแล้วก็
ดาราเจ็ดครับผม
ถมดินถมอะไรบอกไหม
ถมดินถมอะไรก็โทรมาเลยครับติดต่อคุณดุนดนมาก็ได้
ไม่ต้องติดต่อผ่านเลยผ่านเลยบอกเลย
โทรมาเบอร์ผมเลยก็ได้
นี่ไปที่ Facebook หรืออะไรนะ
ไปที่ Facebook แอมหทัยราชก็ได้ครับ
นะครับ
หรือว่าโทรมาที่ผมก็ได้ครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สองครับ ช่วงนี้หน้าหน้าแล้งครับพอจะถมได้อยู่ครับ
ใช่
แต่หน้าฝนก็ถมได้ครับ
จะต้องการอะไร
ถ้าเรามีรอยยิ้มให้กันหน้าฝนเราก็ถมได้
เดี๋ยวผมจะลงคลิปดาราเจ็ดให้ดูนะครับร้องเพลงเมื่อคืน
ปาโดมันจะรุ่นเล็กลงมา ปาโดโตโยต้า
โอเค
อันนี้ครับนั่นหนึ่งปทุมฮะศูนย์หกนะครับนั่นหนึ่งปทุมศูนย์หกจะขอที่โปรขวดใช่ไหม
นี่จะเป็นศูนย์หนึ่งอยู่แล้ว
จะเป็นศูนย์หนึ่งแล้วใช่ไหม
อยู่เนี้ยดีแล้ว
เสียงหัวเราะ
รับรับผิดชอบเยอะเป็นศูนย์หนึ่งรับผิดชอบเยอะ
ศูนย์หกยังตลอดไปไหนได้บ้างใช่ไหม
ไปเที่ยวเที่ยวกัน
เอาไว้หน้าพี่ไทยยังเข้าเลยเราเข้าแล้ว
ใช่หอมนะเมื่อกี้ก็ทอด
พอแล้วเนี่ยบอกเลยนะอย่างว่าแจ๋วแค่นี้
มีไหมไม่มี
มี ทำปลาร้า
ทำปลาร้านะ
ไม่รู้พ่อมันชินแล้วอยู่กับสองคนตายาย
ว่าหลวงปู่ผ้าอะไรค่ะ ใครได้เป็นเจ้าอยู่
เอาแต่วันเอาแต่วันเลย หอมมากเลย หอมมากเลย เราบุกครัว
มาตรฐานกูอะ
ตั้งข้าวเลยดีกว่า
บุกครัวบุกครัวนี่นะชอบเป็นไงอร่อยไหม
อะไร
ปิดไฟไว้ก่อนไหมปิดแล้ว
มีกระทะกระทะไหมผมเจียวไข่
เดี๋ยวไข่นี่
พักส่วนตัวหน่อย โทรศัพท์พี่อ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ สักครู่นะครับเพราะเดี๋ยวให้พี่เขาส่วนตัวแป๊บนึงเดี๋ยวผม ขึ้นใหม่นะครับ สวัสดีครับ โทรมาด้วยนะครับอย่าลืมโทรมาด้วยนะครับ
จังหวะส่วนตัว